โห ขอแล้วกัน เฮ้ย แกทำลายทุกอย่าง ขอแทงกลับนะมึง ทำไมตาแดงๆบ้าชิบ เจ๊แปลงร่าง เฮ้ยใจเย็นเจ๊ คิดเชี่ยแล้วกู เจ๊ปะ
Looks like your outside matches your inside. Son of a bitch.
นี่ไงเจ๊ อะไรวะเจ๊ ฉันจะกินเลือดเนื้อแก เจ๊อย่าพูดเยอะ เจ๊อย่าพูดเยอะ ผมโดนเจ๊เงียบหน้ามาหลายรอบแล้วเจ๊ โอ้ เจ้าวินเทอร์สารเลว สายไปแล้วล่ะ แกจะไม่มีวันได้เห็นโน้ตอีกจงจมกับความสิ้นหวังซะ โอ้โห นี่รับอยู่ โอ้ สวัสดีครับคุณสอง ฉันขอสาบแกฮ่า เวดิเกอร์